สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ปุญญ์สตอรี่นะครับ ตอนนี้ตี๋ปุญญ์สตอรี่อยู่ที่อำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ อ่าเป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะครับ แต่ว่า หมอกลงจัดมากนะครับ แต่ว่ายังไม่หนาวนะครับ แต่หมอกลงจัดมากจริง ๆนะครับ แต่คิดว่าหลังจากนี้ไปหน้าหนาวก็คงจะอ่า ปีนี้หนาวน่าจะมาไวแล้วก็จะหนาวมากๆด้วยนะครับ ตรงนี้เพิ่งเพิ่งเห็นวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่หมอกลงจัดขนาดนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวได้อัปเดตอีกทีพรุ่งนี้เราก็มาดูอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะครับ นี่นะครับกลางทุ่งนาเห็นไหมผมยืนอยู่ตรงนี้แค่ห่างกันแค่ลงไปสักประมาณสามเมตรห้าเมตรนะครับ วันนี้หมอกลงจัดจริง ๆนะครับด้านหลังโน้นจะเป็นป่าเป็นสวนนะครับ มองไม่เห็นเลย ระยะทางก็น่าจะประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ ถ้าเดินออกไปทางโน้นนะครับ แต่ว่าเรามองไม่เห็นนะครับ วันนี้หมอกลงจัดจริง ๆ แต่ว่าอากาศก็ไม่ได้หนาวมากนะครับ อากาศแค่เย็นๆเอง แต่ถ้าหนาวปีนี้น่าจะหนาวมากจริง ๆ นะครับ โอ้โห ดูนะครับ ดูยอดต้นไม้มองไม่เห็นเลย เวลานี้เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเช้ามากนะ นะครับ ถ้าตอนหกโมงหรือตีห้าน่าจะมากกว่านี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมอาจจะตื่นมาดูอีกทีหนึ่งเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เป็นบริเวณวัดเห็นไหมครับ เนี่ยผมห่างจากกำแพงได้ประมาณสักยี่สิบเมตร ตัวนี้เป็นหมอกจริงๆนะครับ ไม่ใช่หมอกควันนะครับ เป็นหมอกจากน้ำค้างหรือว่าละอองน้ำจริงๆ เนี่ยนะครับ ภูเขานี่จะห่างไปสองกิโลเมตร เราจะมองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ที่ ยี่สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่อำเภอขุนตาล ตรงนี้ยิ่งหมอกจัดมากๆเลยนะครับ เพราะแถวนี้ไม่มีบ้านคนนะครับ จะเป็นทุ่งนา หมอกจะลงจัดมาก จะมองแทบจะไม่เห็นด้านหน้าแล้วนะครับ โอ้โห อันนี้วันนี้เป็นหมอกแรกของปีนะครับ น่าจะเป็นหนาวแรกที่เข้ามาเนาะ แต่ว่าอากาศไม่ได้หนาวมากเท่าไหร่นะครับ ยังแค่เย็นๆนะครับ ตรงนี้ข้างล่างนี่เป็นทุ่งนาเห็นไหมครับ ไม่มองเห็นต้นข้าวอยู่ แต่ว่า อ่า ถ้าไปเลยแปลงที่สองเข้าไปนะครับ ผมจะมองไม่เห็นอะไรเลยวันนี้ หมอกลงจัดจริงๆนะครับ น่าจะเป็นหนาวแรกแล้วก็เดี๋ยวคงจะหนาวมากกว่านี้แน่ๆนะครับ โอ้อยากอยู่เชียงรายนานๆแล้วอยากเจออากาศหนาวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าว่าพรุ่งนี้จะมีไหมนะครับ เพราะว่า เมื่อคืนฝนก็ไม่ตกนะครับ อากาศตอนกลางวันก็ร้อนมาก แต่ตอนนี้หมอกจัดมากเป็นเวลาเจ็ดโมงนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงหมอกจัดจริงๆ มองไม่เห็นเลยนะครับ ผมจะลองไปดูหลายๆจุดเนาะ จุดนี้มันไม่มีบ้านคนไง มันก็เลยเห็นหมอกแบบ เยอะมากนะครับ พระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้น ตรงนี้มองไม่เห็นภูเขาเลยนะ ภูเขาจะอยู่โอ้โหมองออกไปอีกสักประมาณสองกิโล มองไม่เห็นเลยนะครับ วันนี้ดูหมอกนะ โอ้โห เอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปนี้ก่อนนะครับเพราะว่าบรรยากาศวันนี้หนาวจริงๆเนาะยังไม่ได้เดินออกไปตรงไหนไกลนะครับเป็นบริเวณแถวๆหน้าบ้านนี่เองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูอีกทีหนึ่งนะว่าพรุ่งนี้จะมีหมอกลงหรือว่าจะเป็นแสงแดดนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอให้ทุกท่านพบกับสิ่งดีๆในชีวิตนะครับ